สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมไว้ที่ช่องลุงแซมเช่นเคยนะครับ น้ำมูลเป็นคลาส S กันหรือยังครับ ถ้าทุกคนเห็นปกคลิปแล้วเนี่ยก็คงจะรู้แล้วครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันสำหรับโรระเยียบวันนี้นะฮะ ใช่แล้วครับการเซต Azzy Ai แบบขั้นสูงครับ หรือเป็นการเซต เอ ไอ ให้ Homunculus Class S นะครับใช้ skill ในการต่อสู้นั่นเองนะครับ ยิ่งตอนนี้ครับทางเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยครับมีกิจกรรมมอนซ่าท้าฝนด้วยนะครับ กิจกรรมนี้ครับจะเป็นการเพิ่ม base EXP ของ monster ตัวนั้น สอง เท่านะครับทำให้โฮมุนของเราครับถ้าตีมอนตามในที่ list เนี้ยครับมันก็จะได้รับ EXP สอง เท่าเช่นกันนะครับหรือก็คือคุณจะเก็บเลเวล Homunculus Class S ได้ไวกว่าดันออกนั่นเองนะครับแต่ก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะฮะการจะจบมอนเลเวลร้อยเนี่ยครับมันยากมากครับผมสำหรับน้องมุนนะครับการจะตีธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยผมว่าอยู่ดันออกน่าจะดีกว่านะฮะคือมันจะจบมอนช้าครับหรือว่ามูลบางประเภทเนี่ยไม่ถึกพอที่จะรับ damage ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเซตให้สามารถใช้ skill ได้เนี่ยจึงเป็นทางออกนะครับเพื่อให้โฮมันคูสนั้นจบมอนได้ไวขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมต้องขอเตือนเหมือนเดิมก่อนเลยครับว่าเนื้อหาต่อจากนี้ครับจะเป็นการละเมิดต่อข้อตกลงการให้บริการของทาง Gravity Game Tech Thailand นะครับเป็นเหตุให้บทลงโทษสูงสุดที่เกิดขึ้นแก่ผู้กระทำตามอาจร้ายแรงถึงขั้นถูกระงับ ไอ ดี นะฮะทั้งนี้ฮะผมจะไม่ขอรับผิดชอบในกรณีใดๆครับหากคุณผู้ชมนำไปใช้และโดนบทลงโทษดังกล่าวนะครับผมถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ไหวนะครับรบกวนปิดคลิปไปได้เลยนะครับ ถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้แล้วฮะนั่นหมายถึงว่าคุณพร้อมที่จะรับความเสี่ยงกันแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับเรามาเริ่มกันเลยครับกับโรระเยียบ part ที่สามฮะอย่างแรกครับก่อนที่เราจะไปถึงการเซตค่าต่างๆครับผมอยากให้คุณทำความรู้จักกับศัพท์ห้าคำนี้ก่อนครับนั่นก็คือ true false never หรือ none idle และก็ ASAP นะครับพวกคุณต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ แล้วก็มันจะมีความหมายยังไงต่อ Azzy Ai นะครับ เพราะมันเพราะมันจะเป็นคำสั่งที่เราต้องป้อนให้ Homunculus S เนี่ยใช้ skill นะครับศัพท์ห้าคำนะครับมันจะแยกออกเป็นสองหมวดหมู่ครับ ก็คือจะเป็นหมวดหมู่ switch ก็คือจะมี สองคำนั่นก็คือ true true นี่แปลว่าจริงครับ ในส่วนของ Azzy Ai เนี่ยครับผมจะให้ความหมายเป็นเปิดนะครับ false false นี่คือแปลว่าเท็จไม่จริงนะฮะใน Azzy Ai เนี่ยครับผมจะให้ความหมายว่าเป็นปิดนะครับ ต่อมาครับหมวดหมู่ที่ สอง คือรูปแบบครับ มันจะมีอยู่ สามคำที่เหลือก็คือ อันแรกคือ never หรือ none นะครับ หมายถึงว่าไม่เคย ไม่ ไม่ใช้นะครับ ใน Azzy Ai หมายถึงว่าไม่ใช้นั่นเองนะครับ คือไม่ใช้ ไม่ให้ใช้ ต่อมาคือ idle ครับ แปลว่าว่าง ก็คือว่างครับ ว่าง ก็คือว่างอะนะฮะ ส่วน ASAP นะครับ มันย่อมาจาก as soon as possible ครับ ซึ่งแปลว่าเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ มันจะเป็นรูปแบบเงื่อนไขที่ว่าจะให้ใช้ skill เนี้ยในสถานการณ์ไหนในรูปแบบไหนนะครับผม ซึ่งก็แปลตามตัวเลยครับ อย่าง none หรือ never นี่คือไม่ให้ใช้แน่นอนครับ idle คือว่างครับ คือตอนที่น้องว่าง ว่างแบบไม่ได้ตีครับ หรือว่าหลังตีเสร็จหรือไม่ได้ทำอะไรครับ นั่นคือว่างของน้องโฮมุนนะครับ และสุดท้ายครับ ASAP นะครับ ก็คือเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ อันนี้คือให้ความสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ แบบว่าตีตีอยู่ไงครับ ถ้า buff อะไรจะหมดสักอย่างแล้วเราตั้งเป็น ASAP ไว้ครับ โฮมุนจะทิ้งมอนตอนนั้นครับ แล้วก็มา buff ให้เราก่อนแล้วค่อยไปตีต่อนะครับ เข้าใจกันใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจหรือว่าถ้างงนะครับ ผมแนะนำว่าให้กดย้อนก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่เข้าใจและคุณจะไปต่อไม่ได้นะฮะ ผมจะอธิบายต่ออีกหน่อยนะครับว่าการจะสั่ง Homun S ให้ใช้สกิลครับ จะมีสวิตช์อยู่ สอง ที่ครับ คือ Homunculus และ Homunculus Tactic นะครับ คือถ้าเป็นสกิล เอ โอ อี ลงพื้นอย่าง Lava Slide ของ Theater หรือ Poisonous Mist ของ Sera เนี่ยครับ จะสามารถเซตที่แถบ Homunculus แล้วจบได้เลยนะครับผม ส่วนพวกสกิลที่เป็นล็อกเป้าหมายเนี่ยจะต้องอาศัยทั้ง Homunculus และก็ Homunculus Tactic นะครับทั้ง สอง แถบเลยนะฮะเดี๋ยวคุณจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยากให้เข้าใจก่อนว่าการเซตสกิล Homun S เนี่ยมันจะต้องเซตสวิตช์เพื่อเปิดก่อน จากนั้นค่อยเซตเงื่อนไขนะครับ เข้าใจคอนเซ็ปต์ไหมครับ อย่าเพิ่งรีบงงนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆสอนเซตทีละก้าวทีละก้าวทีละตัวไปเลยนะฮะสำหรับการเซตสกิลในแถบ Homunculus S เนี่ยครับจะใช้อยู่แค่ สอง หัวข้อนะครับ นั่นก็คือ Auto Buff Option กับ Auto Skill Option นั่นเองนะครับ หัวข้ออื่นเนี่ยให้ปิดทิ้งมาได้เลยครับ จะได้ไม่งงครับ เห็นเยอะๆเดี๋ยวงงเดี๋ยวตาลายนะฮะ เริ่มจากเซราก่อนเลยนะครับ หากคุณต้องการให้เซรานะครับใช้สกิล Needle of Paralyze นะครับ ให้เรามาดูที่แถบ Homunculus ครับ ตรงหัวข้อ Auto Skill Option ครับ เลื่อนลงมาที่ Use Sera Paralyze นะครับ ให้เซตค่าเป็น True นะฮะ จากนั้นครับเลื่อนขึ้นไปเล็กน้อยจะเจอกับ Sera Paralyze Level นะครับ ให้ตั้งเป็น ห้า ครับ ตรงนี้คือเป็น level ของสกิลนะครับ จากนั้นครับให้ไปที่แถบ Homunculus Tactic ครับ ดูตรง Use Attack Skill ครับ ให้ตั้งเป็น Always ก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Never นะฮะ จากนั้นครับมาดูที่ Skill Class ครับ ให้ตั้งเป็น Homunculus S Skill นะครับ หากคุณต้องการให้เซราครับใช้สกิล Poisonous Mist นะครับ ให้ดูที่แถบ Homunculus ครับ เลื่อนลงมาหา Use Sera Poison Mist นะครับ ตั้งจาก False ให้เป็น True นะครับ จากนั้นครับเลื่อนขึ้นมานิดๆครับ จะเจอ Sera Poison Mist Level นะครับ ให้ตั้งเป็น ห้า นั่นแหละครับ เพื่อให้ใช้สกิลเลเวลห้าเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้ไปดูหัวข้อ Auto Buff Option นะครับ หา Poison Mist Mode ครับ ให้เซตค่าเป็น Idle นะครับ ก็คือเวลาว่างให้ใช้นะฮะ หากคุณต้องการให้เซราใช้สกิล Pain Killer นะครับ ให้ดูแถบ Homunculus เช่นเคยครับ ในหัวข้อ Auto Buff Option ครับ หา Use Sera Pain Killer ครับ ให้ตั้งเป็น Idle หรือ As soon as possible ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านสะดวกเลยครับ หากคุณต้องการให้เซราใช้สกิล Call Legion นะครับ ให้ดูแถบ Homunculus ครับ หัวข้อ Auto Skill Option นะฮะ ให้หาคำว่า Sera Call Legion Level นะครับ ให้ตั้งเป็น ห้า นะครับ อันนี้เนี่ยสกิลเนี้ยแล้วแต่ผู้ใช้นะครับว่าจะให้เรียกตัวอะไรนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานิดหน่อยครับ จะเจอ Use Sera Call Legion นะครับ ให้ตั้งเป็น True ครับ ก็คือเป็นการเปิดสวิตช์นะครับ ทีนี้ก็ไปดูที่แถบ Homunculus Tactic ครับ ในส่วนของ Skill Class เนี่ยครับ ให้ตั้งเป็น Summon Minion หรือว่าจะเป็น Minion บวก Homunculus S ก็ได้ หรือจะเป็น Minion บวก พี เอส Skill ก็ได้ ตัวต่อมาครับคือ Theater นะครับ หากคุณต้องการให้ Theater นะครับใช้สกิล Lava Slide ครับ ให้ดูแถบ Homunculus ครับ เลือกหัวข้อ Auto Skill Option นะฮะ เลื่อนหา Theater Lava Slide Level ครับ เซตไว้ที่เลเวลห้านะครับ เลื่อนลงมานิดหน่อยครับ ก็จะเจอ use Theater Lava Slide ตั้งเป็น True นะครับ จากนั้นครับให้เลื่อนขึ้นไปที่ Auto Buff Option ครับ ดูตรง Lava Slide Mode ครับ ให้ตั้งเป็น Idle ไว้นะครับ ส่วนพวกสกิลที่เหลือครับ พวก Granitic Armor Magma Flow แล้วก็ Pyroclastic นะครับ ก็ให้ดูตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ มันจะมีสกิลครบหมดเลยครับ ถ้าคุณต้องการเปิดสกิลไหน คุณก็แค่เปลี่ยนจาก Never ครับ ให้กลายเป็นอย่างอื่นนะฮะ ตัวต่อมาครับคือ Elinor ครับ ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า ผมไม่เคยใช้ Elinor มาก่อนนะครับ แต่ถ้าผมจะลองเซตสกิลเนี่ย คิดว่าถ้าเซตครับคงจะเซตประมาณนี้ นะครับ เริ่มต้นที่ Auto Skill Option ครับ ในแถบ Homunculus นะฮะ ให้หาที่ Eleanor Do Not Switch Mode นะครับ ให้เปลี่ยนจาก False เป็น True นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราเลือก Eleanor มา มันจะเป็น Fighting Mode ใช่ไหมก็คือเราไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนนะครับ ก็ตั้งเป็น True ไว้ครับ ให้เป็น Fighting Mode แหละ จากนั้นครับ Eleanor Midnight Level Eleanor Silver Vein Level นะครับ แล้วก็ Eleanor Sonic Claw Level เนี่ยก็ ตั้งเป็นเลเวลห้าไว้ก็ได้นะครับ ก็เลื่อนลงมาหน่อยครับ จะเจอ use Eleanor Sonic Claw ครับ ให้ตั้งเป็น true ไว้นะครับ ทีนี้ครับ เลื่อนขึ้นไปหา auto combo mode ครับ ให้ใส่ tactic ไว้นะครับ หมายถึงว่าให้รับคำสั่งจากแถบ Homunculus Tactic นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ ย้ายมาแถบ Homunculus Tactic ฮะ หากคุณต้องการให้ Eleanor ครับ ใช้แค่ skill Sonic Claw นะครับ ผมอยากให้ set skill class นะครับ ให้เป็นแค่ Homun S Skill นะครับ แต่ถ้าต้องการใช้ combo เป็น Silver Vein Rush เนี่ย ให้ใช้อันนี้ครับ Combo First Skill ครับ แต่ถ้าต้องการจบถึง Midnight Frenzy ครับ ให้ตั้งเป็น Combo Full Combo ครับ อันนี้ก็คือเลือกเอาเลยนะครับ แล้วแต่คนนะครับ เพราะไม่ว่าจะทางไหนก็เปลือง เอส พี เหมือนกันหมดนะครับผม ยังไงตรงนี้นะครับ ถ้าผมบอกผิดรบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะว่าผมอ่านจาก user manual มานะครับวิธีการเซตนะฮะ ซึ่งจริงๆคือไม่เคยใช้จริงนะครับ ไม่เคยเซตจริง แล้วก็ไม่เคยมีใครเอามาให้ลองด้วยนะครับ ถ้าเซตผิดคอมเมนต์ไว้เลยครับ แล้วก็ถ้ารู้วิธีแก้ด้วยก็จะดีมากนะครับตัวต่อมาครับเบริครับผม อันนี้ก็บอกตรงว่าไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าผมจะเซตนี่ผมก็คงเซตประมาณนี้แหละฮะ เริ่มที่สกิล Stall Horn กับ Helix Strength นะครับ ให้ดูที่แถบ Homunculus ครับ ตรงหัวข้อ Auto Skill Option ครับ ให้ดูตรง Bayeri Helix Store Level แล้วก็ Bayeri Store Horn Level นะครับ ก็คือเซตเป็น ห้า ไว้แหละครับ เลื่อนลงมาหน่อยก็จะเจอ Use Bayeri Helix Store กับ Use Bayeri Store Horn เนี่ยตั้งเป็น True ไว้นะครับ จากนั้นครับดูแถบ Homunculus Tactic ครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ตรง Skill Class ครับให้ตั้งเป็น Homunculus S Skill นะครับ ในส่วน buff ที่เหลือ สาม buff เนี่ยครับ ก็ดูที่แถบ Homunculus เหมือนเดิมครับ หัวข้อ Auto Buff Option นะฮะ ถ้าใครต้องการเปิดสกิลไหนก็เปิดได้เลยนะครับ นี่ฮะสามสกิลเนี่ยเปิดได้หมดครับ จาก Never ตั้งอย่างอื่นได้เลยครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย เปิดแค่ Style Ward ก็พอนะครับ ว่าจะตั้งเป็น Idle หรือ ASAP ก็ได้นะครับ แล้วแต่รูปแบบการใช้งานเลยนะฮะ และตัวสุดท้ายครับ Ira ครับ และซึ่งแน่นอนว่าก็ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันครับผม ก็ไม่เคยมีใครให้เลี้ยงด้วยนะฮะ ยังไงก็ถ้าคุณดูมาถึงตอนนี้โดยที่ไม่กรอหรือว่ากดข้ามเนี่ยครับ คุณก็น่าจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วว่าว่าต้องเปิดสกิลตรงไหนก่อน แล้วก็ต้องเปิดรูปแบบการใช้สกิลยังไงนะครับ เอาเป็นว่าผมจะบอกแค่สกิล Eraser Cutter แล้วกันนะฮะสำหรับสกิล Eraser Cutter นะครับ ให้เราไปที่แถบ Homunculus หัวข้อ Auto Skill Option นะครับ หา Ira Eraser Cutter Level ฮะ ตรงนี้ครับคุณต้องใส่ level ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าสกิล Eraser Cutter ครับ แต่ละ level มันจะเป็นธาตุไม่เหมือนกันนะฮะ จากนั้นครับเลื่อนลงมาที่ Use Ira Eraser Cutter ครับ ตั้งเป็น True นะครับ จากนั้นไปที่แถบไหนต่อครับติ๊กตอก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 ถูกต้องครับ Homunculus Tactic นะครับผม ตรงนี้ครับ skill class ก็เลือก Homunculus S Skill นั่นเองนะฮะ และนี่คงจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของโรละเอียด part ที่ สาม ของเรานะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ จริงๆ ถ้าอยากเซตเก่งกว่านี้ครับ ผมแนะนำให้ไปอ่าน user manual ซึ่งอยู่ในตัวไฟล์ user เอ ไอ อยู่แล้วนะครับผม ข้อเสียเดียวคือมันเป็นภาษาอังกฤษครับ แต่ว่ามันอธิบายไว้ละเอียดมากๆนะฮะ ว่าแต่ละอย่างแต่ละหัวข้อแต่ละ input คืออะไรนะฮะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าผมอธิบายตรงไหนผิดไปเอาไปลองใช้แล้วไม่ได้หรือว่าวิธีเซตนี้มันไม่ถูกต้องต้องเซตอย่างนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลในการเซตค่าโฮมุนด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้หมดหรอกครับบางอันเนี่ยผมก็อ่านจาก user manual มาครับแล้วก็เอามาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับยังไงก็ถ้าชอบหรือถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ part หน้า part ไหนเราจะทำอะไรกันต่อครับ กด subscribe แล้วเราติดตาม part ต่อไปได้เลยครับ สำหรับวันนี้รู้แล้วอย่าไว้อย่าบอกใครต่อ สวัสดีครับ